คือจริงๆวันนี้เราตั้งใจจะไปที่ย่านเสาชิงช้าภูเขาทอง แต่ว่า ไม่ได้เป็นไกจินที่แบกเป้เที่ยวคนเดียวนะ เป็นไกจินที่แบกเป้เที่ยวกับตากล้อง น่าจะมีแค่ตากล้องสองคน นี่ กับนี่ <laughs> โอเค วันนี้เราก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งกำลังตั้งใจว่าหาวิธีนั่งรถเมล์เราเหมือนเป็นคนต่างจังหวัดอะนะเราแบบ มากรุงเทพบ่อยจริงขับรถมาบ่อยจริงแต่ว่าการนั่งรถเมล์เนี่ยเคยมาฝึกงานนะก็คือนั่งผิดมั่วอะไรปกติเขาให้จำเป็นสายกันใช่ไหมแต่เราก็ดันไปจำแบบจำสีเอาอะปกติแถวบ้านเราจำสีเอาไงแล้วก็ง่ายๆอ๋อสีนี้ไปทางนี้ทางนี้แต่กรุงเทพเนี่ยแบบไม่รู้กี่ร้อยสายว่าเขานั่งยังไงบ้างก็ เดี๋ยวเป็นจะลองถามคน แถวนี้ดูแล้วกันว่า ผมต้องนั่งสายไหนแล้วกันอันนี้ก็ อัดข้าวหน้าเป็ดไปก่อนเอาให้อิ่มก่อนแล้วก็ไปทีเดียวโหรถวิ่งกันโหดมาก พี่ครับถ้าเกิดว่าผมอยากจะนั่งรถเมล์ไปนางเลิ้งอะพี่ผมควรไปขึ้นรถตรงไหนอะ
60
60 บาทอะ
ไม่ใช่สาย60
อ๋อสาย 60
จะไปนางเลิ้งไงฮะมันผ่านประตูน้ำอ่ะนี่นะครับ
ใช่ ตึกสูงเนี่ยนะ
ก็เลยไปอีก
เลยตึกนี้ไปอีก
ได้เนี่ยอยู่หลังตึกเนี่ยแหละครับแต่เราจะเห็น
อ๋อ เนี่ยแล้วก็นั่งสาย60ไป
ใช่ครับ ไปเรื่อยๆเลย
ประมาณกี่บาทพี่รู้ไหม
โอ้รถเมล์สีแดง60 บาทไม่ได้นั่งนานแล้ว
อ๋อเหรอโอเค
ขับแต่มอเตอร์ไซค์เลยไม่รู้เลย น่าจะไม่กี่บาทแล้วมั้งครับ
อ๋อ ผมไม่เคยนั่งเดี๋ยวจะลองไปนั่งดู เดี๋ยวเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนี้ปะใช่ป่ะ
ใช่พี่ใช่ครับ
คือที่เขาบอกเจอสะพานแล้วก็เลี้ยวซ้าย โอเคไป สายไฟสุดยอด เอาจริงนะไม่เคยเดินในกรุงเทพมาก่อนเลยพอเดินแล้วก็แอบหลอนเหมือนกันนะ แต่ทุกที่มีกราฟฟิตี้นะ แอบเท่อะ
เหมือนเราจะมาทางตันวะพี่
เออมันหนองน้ำแล้วมันนะ นี่มันคลองแล้วไม่ใช่เหรอ แต่พี่เขาบอกว่าเราต้องข้ามสะพานไป แต่ตรงเนี้ยเรามาติดคลองอะไรสักอย่างเราจะข้ามคลองยังไง ไปถามคนแถวนี้ก็ได้อ๋อนี่ฮะมีเส้นนี้เนี่ยทางเดินอยู่ข้างบนไม่ใช่ข้างล่างอันนี้เราเดินมาข้างล่างต้องขึ้นสะพานข้างบนพี่อาร์เรานั่งเรือไปประตูน้ำไหม
น่าสนใจอะพี่
แต่เราจะไปนางเลิ้งนี่หว่า ไม่รู้ว่ามีเรือซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าไปประตูน้ำต้องไปทางไหนครับทางนู้นอ่ะ
ไม่แน่ใจหนูไม่เคยไปเหมือนกัน
เรืออ๋อไม่เคยไปเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ แต่ยังไงเราก็ต้องข้ามไปฝั่งนู้นก่อนถ้าเราจะนั่งเรือเพราะว่าท่าเรืออยู่ตรงนู้น
ใช่ครับ
เออไป ข้ามสะพาน ที่ใต้สะพานนะในกรุงเทพก็จะมีอย่างนี้หลายจุดนะก็มีนอนอยู่หลายคนเหมือนกัน ก็เป็น อีกมุมหนึ่งของชีวิตคนแบบเราเดาว่าน่าจะเป็นคนต่างจังหวัดอะเข้ามาในเมืองแล้วก็อาจจะชีวิตอาจจะไม่ง่าย ก็เลยอาจจะต้องพักพิงอยู่ตรงนี้ชั่วคราว มันต้องทะลุตึกชาญอิสระเข้ามาดิ แต่ว่าเราต้องจ่ายเงินตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าจ่ายเงินที่เรือนี่ก็ไม่รู้เลยอันนี้เนี่ยมีทางเดินอยู่ แต่ว่าเราก็แค่ไปตรงนี้ให้ได้ก็จบแล้วแหละ ทำไงได้นะ ชีวิตดีๆที่ลงตัวในกรุงเทพ เอส่งกล้องมาให้พี่เลย
นี่เหรอพี่เอาขาลงนี่ก่อนละ
ใช่เอาขาลงชิ้นนี้ก่อน
ผมกลัวความสูงด้วย
<laughs> ลองดูลองดู เกาะสีเขียวให้มั่น
แล้วผมตกน้ำไปนี่คลิปฮาเลย
<laughs> ลงอันแรกก่อน แล้วก็ลงข้างล่าง โอเคโหยทำเป็นตากล้องให้ไกลจินคนเดียวเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยเราเดินผิดทางมาเยอะเกินไปที่เราจะเดินถอยหลังกลับแล้วอะพี่ครับ เรือเนี่ยจะมา อีกนานไหมฮะพี่พอรู้ไหมเอ่ย แบบครึ่งชั่วโมงเลยไหมฮะ บางทีก็ไม่ถึงใช่ไหมฮะ บางทีก็เป็นชั่วโมงเลยเหรอฮะอ๋อแล้วแต่ด้วยใช่ไหมฮะ คือถ้าจะเที่ยว slow life ในกรุงเทพเนี่ยต้องมีเวลามาก ถ้าเราแบบเฮ้ยเห็นเรืออยากนั่งอ่ะ ต้องแล้วแต่เราลองนั่งดูก่อนถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไปหารถเมล์ขึ้นซะ คืออยากนั่งเรือมากอ่ะแต่ว่าก็นัดพี่ๆเขาไว้ที่นางเลิ้งตอน 11 โมงนะแต่ตอนเนี้ย 4 โมงครึ่งแล้วคือเราไปสายแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปขอโทษเขาอะเพราะว่า เนี่ยปกติเที่ยวต่างจังหวัดจนชินไงแล้วแบบการนัดแนะเนี่ยมันจริงมันก็ควรจะเป๊ะอะเนาะแต่ว่า มากรุงเทพแล้วเที่ยวไม่เป็นอะแต่อยากนั่งเรือมันแบบเท่ดีอะเราไม่เคยนั่งเลยอะ ก็อาจจะช้าไปนิดนึงก็จะ ไปไหว้ขอโทษกัน
ก็ดูจะเป็นการรอที่ไม่รู้ว่าเรือจะมาในเวลาไหนเหมือนกัน ซึ่งการเดินทางด้วยเรือก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของคนในกรุงเทพนะฮะ แต่สำหรับผมก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยเลย
เรือมาแล้ว รอตั้งนานครึ่งชั่วโมง ถือว่าประสบความสำเร็จกับการรอเรือนะแต่ว่าหลังจากนั่งเรือไปแล้วเนี่ยไม่รู้ยังไงเหมือนกันดีว่าได้เจอคนที่มารอเรือเหมือนกันเขาก็ยังได้บอกไงว่านั่งไปไหนลงยังไงอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงแต่ว่าต้องรีบโบกเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่าถ้าเราไม่แสดงตัวตั้งแต่แรกๆเนี่ยว่าเราจะขึ้นเนี่ยเขามาโบกใกล้ๆเนี่ยไม่ใช่รถสองแถวที่จอดรับเราทันนะก็ต้องแบบ เอ๊ะ <laughs> รู้สึกว่าจะราคา12 บาทป่ะ
ใช่พี่
อ๋อ ถูกดีนะ ตอนนี้เราต้องหาถามคนก่อนนะว่ารถเมล์จะนั่งไปทางไหนเพราะว่าความจริงไปไม่รู้ทิศเลยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวถามพี่เขาดูว่า จะไปทางไหนได้นะ โทษนะครับพี่ถ้าเราจะนั่งรถเมล์ต่อไปนางเลิ้งเนี่ยฮะเราต้องนั่งสายไหนนะครับพี่
โอ้รถเมล์ผมไม่ทราบนะครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่นะผมถามก่อนนะพี่
เออ แต่ถ้าถามเรือนี่บอกได้อยู่
อ๋อพี่คนเรือใช่ไหมพี่อ๋อโอเคเดี๋ยวผมมาหารถเมล์ขอบคุณครับพี่
ครับผมด้านบนนะครับ
เขาบอกว่าไปนางเลิ้งน่าจะสายนี้นะเดี๋ยวลองถามอีกทีว่าใช่ชัวร์หรือเปล่า ไปนางเลิ้งอ่ะใกล้
คนละแยกกัน
คนละแยกนะต้องลงก่อนใช่ไหม
ใช่
ก็ เขาให้นั่งสาย23หรือสาย99นะจริงๆแล้วอะเมื่อกี้โดนคุณลุงแกงมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปสำเร็จนะนางเลิ้ง <laughs> จากวันนี้นะดูๆแล้วกะว่าจะเดินทางกรุงเทพขึ้นรถเมล์เฉยกลายเป็นว่าเจอเรืออยากขึ้นเรืออีก พอรอเรือมาเรือวิ่งมาได้สักพักลงมาก็มาต่อรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ผิดสาย มาลงเสร็จปุ๊บก็หารถเมล์อีกสายหนึ่งก็มาลงตรงนางเลิ้งแล้วก็เดิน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 ไปหาพี่ๆที่นัดไว้ก่อน ก็แอบวุ่นๆหน่อยแต่ว่าก็เป็นเสน่ห์ของกรุงเทพนะเพราะว่าผมไม่เคยได้เดินทางแบบนี้ในกรุงเทพมาก่อนเสียงดีฮะ
และผมก็ได้เดินทางมาที่ใจกลางกรุงรัตนโกสินทร์หรือใจกลางกรุงเทพ หน้าวัดสุทัศน์ ตำแหน่งที่ตั้งของเสาชิงช้า เพื่อที่จะรอดร.วันชัย ผู้ที่จะมาให้แนวคิดภูมิปัญญาในการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยคติจักรวาล
บริเวณหน้าวัดสุทัศน์เนี่ยก็จะเป็นศูนย์กลางหลักของกรุงรัตนโกสินทร์เริ่มมาก่อนตอนที่แรกสร้างกรุงเนี่ยก็ไปสร้างเสาหลักเมืองตรงอยู่ตรงนู้นนะฮะพอตอนหลังขยายเมืองมาเนี่ยก็เลยมาสร้างศาลหลักเมืองก็คือหลักเมืองใหม่คือสะดือเมืองเนี่ยเป็นตรงนี้นะฮะ
ครับ ตรงนี้แทน
แล้วก็มีลานเมือง
ครับ
ซึ่งลานเมืองตรงนี้มันก็มีความสำคัญมากเลยเป็นลานที่ทำกิจกรรมสารพัดเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมประเพณีมีการละเล่นมีอะไรต่างๆเต็มไปหมดนะฮะ
อ๋อ ครับแต่ตอนนี้เสียงรถดังมากเลยฮะด็อกเตอร์เราน่าจะไปคุยกันในวัดดีไหมฮะ
แล้วก็สื่อสารตอนนี้มัน ใช่ ใช่ก็เดี๋ยว
<laughs>
ตรงนี้เราอยู่ในอุโบสถของวัดสุทัศน์นะครับ พระประธานก็จะเป็นพระตรีโลกเชษฐ์นะฮะ
อ๋อ ครับ
ที่สำคัญอันนี้คือว่าเป็นอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ในอุโบสถเองมีนอกจากพระตรีโลกเชษฐ์แล้วเนี่ยมีอสีติมหาเถระเนี่ย80 รูปนะฮะแล้วจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยจะพูดเรื่องชาดกของพุทธเจ้าในพระของพระศรีสักยมุนี
อันนี้คือเล่าเรื่องอะไรครับตรงเนี้ย
อันนี้เล่าเรื่องพุทธประวัติทั้งหมดเลยฮะของพระพุทธเจ้านะฮะก็ตั้งแต่ประสูติจนกระทั่งตรัสรู้นะฮะเป็นครบจนกระทั่งปรินิพพานนะฮะ
อ่า ครับ อ๋อ ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นเลยนะแบบ เยอะแล้วใหญ่
ครบทั้งหมดเลย
ครบทั้งหมดเลย
ครบอันนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วฮะ ตรงนี้อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะฮะอยู่ตรงหน้าอุโบสถของวัดสุทัศน์นะครับ
ครับ อ่า ครับ
จะเห็นว่าจะมี สัตตมหาสถานนะฮะ เรียงลำดับอยู่7 สัปดาห์นะฮะการเสวยพระพุทธสุขอยู่ฮะ
เมื่อกี้ที่เราเจอปัญจวัคคีย์ทั้งห้าใช่ไหมฮะ
มีปัญจวัคคีย์ทั้ง5อยู่ด้วยนะฮะแล้วก็ทางฝั่งนู้นเนี่ยจะมีเรื่องการบำเพ็ญทุกขกริยานะฮะแล้วก็จะมีเรื่องการตรัสรู้แล้วก็จะมีการเสวยพุทธสุขอยู่7
อ่า ครับ
สัปดาห์นะซึ่ง
โอ้ครับ
วัดเนี่ยสมบูรณ์ที่สุด
ครับ
นะฮะที่อื่นนี่ก็กำลังจะทำอยู่แต่ว่าวัดนี้มีมาก่อนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะครับ
เก่ามากเลยนะแต่ว่าดูบูรณะตลอดใช่ไหมฮะเลยดูใหม่ขนาดนี้
เก่ามากครับ บูรณะตลอดใช่
อันนี้ก็เป็นแบบเรียงรายไปด้วยเรื่องเล่าแต่ว่าข้างในเป็นงานจิตรกรรมข้างนอกเป็นเหมือนงานประติมากรรม
เรียงราย ข้างนอกเป็นวัฒนธรรมใช่ครับ
อ่าครับก็มีครบเลย
ดูเหมือนว่าในย่านเสาชิงช้าภูเขาทองจะเต็มไปด้วยร้านค้าสังฆภัณฑ์ที่พอได้ถามไถ่ข้อมูลกันมาแล้วเนี่ยก็รู้ว่าแต่ละร้านสืบต่อค้าขายกันมาหลายรุ่นแล้ว คงเป็นอีกย่านหนึ่งที่เก่าแก่ในเมืองกรุงและเต็มไปด้วยสตอรี่ของชาวพุทธถือว่าแปลกตาที่ได้เดินเล่นในมุมของนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ได้รู้ว่ากรุงเทพมีมุมคลาสสิกมากกว่าที่เราคิดไว้
อย่างที่คำโบราณเขาบอกว่าผู้ดีอยู่ตามตรอกนะก็เข้ามาตรอกเล็กๆใช่ไหมฮะเข้ามาปุ๊บก็เจอวังของกรมพระสมมุตินะฮะซึ่งเป็นลูกของรัชกาลที่ 4
อ่าเข้าตามต่อเล็กๆวังของ อ๋อวังของลูกแล้วก็โอ้โหมีเสื้อผ้าขายด้วยเหรอฮะตรงนี้
มีเสื้อนี่เสื้อผ้าชาววังนะเนี่ย
เสื้อผ้าชาวบ้าน <laughs> อะไรเนี่ย
อันนี้ศิลปะแบบ โคโลเนียลนะครับเป็นยุครัชกาลที่6เมื่อก่อนนี้การประปายังไม่มีเนาะในชุมชนเนี่ยก็ต้องมีน้ำทีนี้เราก็มีทำใช้น้ำใต้ดินนะฮะแต่ว่าอันนี้มีที่ของทางวังนี่ก็จะมีบ่อน้ำนะ
อ๋อ ครับ ครับ อันนี้คือน้ำอะไรน้ำกินเหรอฮะ
น้ำกินฮะน้ำกินน้ำสะอาดเลยฮะเนี่ยใสแจ๋วเลยไหมฮะ
สะอาดเลยเหรอฮะ ด็อก เตอร์ครับผมกินได้ไหมฮะ
ได้
ด็อกเตอร์กินให้ผมดูก่อนได้ไหมฮะ
ได้
<laughs> ผมไม่กล้ากินจริงๆว่ะ
ไม่กล้ากินนะฮะ
ใช่ฮะ
เมื่อก่อนแถวนี้ก็เป็นวังของลูกรัชกาลที่4เป็นส่วนใหญ่นะฮะเป็นวังตอนนี้พอตอนหลังเนี่ยความเจริญขึ้นมาเรื่อยๆมีถนนมีแล้วก็มีการตัดถนนที่ดินตรงข้างหน้าวังเนี่ยทำเป็นอาคารพาณิชย์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็วังก็เลยอยู่หลังตึกแถวว่าไปแล้วครับ
ครับ
เลยเข้ามาเลยซับซ้อนหน่อย
ในครั้งที่ผมได้เดินเล่นในกรุงเทพเต็มไปด้วยตรอกซอยเล็กๆมากกว่าที่คิดไว้ มีคนอยู่ในทุกที่ และก็มีวัดมากกว่าที่ไหนๆที่ผมได้ไปมา ณ ใจกลางเมืองหลวงของประเทศเรา
วัดเทพธิดารามเป็นวัดของผู้หญิงนะฮะเป็นสร้างให้กับ
วัดของผู้หญิงเหรอ
วัดผู้หญิงฮะคือสร้างวัดเนี้ย
ที่เมื่อกี้มีป้ายภิกษุณี52องค์อะ
ครับที่อยู่ข้างในฮะ
อยู่ข้างในนี้นะฮะ
ครับ
อ๋อ
มีพระนางประชาบดีเป็นประธานของภิกษุณี
ตอนนี้เหมือนออกมาจากวัดเทพธิดารามแล้วก็ตรงนี้คืออะไรครับพี่อ๊อฟ
เป็นโซนร้านผัดไทยค่ะก็จะแถวประตูผีก็จะมีเจ้าดังๆอยู่นะคะอย่างลุงพากับพิสมัยนะคะ
อ๋อก็คือที่เขาเรียกกันผัดไทยประตูผีเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่เองคือเว้นได้ยินมานานแล้วแต่ไม่เคยได้กินเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้ยังไม่ได้หิวมากหรอกแต่ว่าจะกินนะฮะเพราะว่า <laughs> มาถึงผัดไทยประตูผีครั้งแรกแต่ขอไปกินหน่อย
ลองลุงพาแล้วกัน
ลองลุงพาดูก่อนเนาะโอเคครับได้ เยอะมาก คือเรายังไม่เคยเห็นผัดไทยประตูผีมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกนะซึ่งจริงๆเราเป็นคนชอบกินผัดไทยมาก จะมาดูว่าเป็นแนวเราหรือเปล่า ไม่ได้ว่าเกี่ยวว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะเพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
บางครั้งผมก็รู้สึกจะมีข้อสงสัยกับกรุงเทพว่าทำไมย่านนี้ถึงต้องมีวัดเยอะขนาดนี้
แล้วทำไม ย่านเนี้ยถึงมีวัดเยอะไปหมดเลยครับเพราะอะไร
อ๋อคือเนื่องจากว่านี่มันเขตกรุงนะฮะนี่กำแพงเมืองนะฮะในเขตกรุงเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีวัดมีวังเต็มไปหมดเลยในเขตกรุงเนี่ยนะฮะ
ดร.วันชัยพาผมเดินไล่ตั้งแต่วัดสุทัศน์ไปยังวัดสะเกศเพราะอยากให้ผมได้ซึมซับจุดศูนย์กลางที่รวมจิตใจของผู้คนทั้งเมืองซึ่งนั่นเองคือความหมายของสะดือเมืองที่ผมได้เรียนรู้
เดี๋ยวเราจะไปภูเขาทองนะฮะซึ่งจะเป็นสะดือเมืองแห่งที่4ของ
ภูเขาทองนี่คือย่านภูเขาทองใช่ไหมฮะ
คือไม่คือเจดีย์ภูเขาทอง
อ๋อ
นะฮะ
ผมนึกถึงซีอิ๊วตลอดเลยฮะ
อ๋อซีอิ๊วภูเขาทอง
ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
โอเคก็คือเราจะไปตรงนี้อ๋อนี่ภูเขาทอง
นี่คือภูเขาทองนะฮะ
อ๋อ
เอาเข้าจริงๆนะผมคิดว่าวันนี้เราเดินไปหลายกิโลแล้ว ดร.วันชัยเป็นคนที่เดินเก่งมากซึ่งผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนกรุงเทพเขาจะเดินเก่งกันแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าเดินไปเดินมาสุดท้ายด็อกเตอร์ก็เซอร์ไพรส์การเดินกับผมในการขึ้นภูเขาทองกับบันได344ขั้น
ไม่คิดว่าดร.วันชัยจะพามา ขึ้นบันได344ขั้นนี่นะ เพราะว่า เรามาวัดกันไม่ใช่เหรอ อ๋อ วัดกันไหมอย่างเงี้ย
วัดกันไหมล่ะ แล้วก็พาน้องๆ ที่นานๆผมจะมีตากล้องมาในชีวิตที เดินขึ้นบันไดอย่างยากลำบาก
จริงๆผมก็ไม่ค่อยเคยคิดจะพาน้องๆมาช่วยถ่ายทำเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ไปไหนไกลนานๆทีก็มาช่วยกันบ้าง แต่ก็ไม่คิดว่า Trip เมืองกรุงแบบนี้จะพาน้องๆมาลำบาก ทั้งการปีนข้ามท่าเรือแล้วก็ขึ้นบันได 344 ขั้นแบบนี้ พอมาเห็นสภาพของน้องๆแล้วก็ต้องขอโทษน้องด้วยนะ ที่ถ้าพี่ชวนมาทีไรก็น่าจะไม่ได้สบายเหมือนที่ไปกับคนอื่นเขา ก็อย่างว่าที่การตามติดชีวิตไกจินเนี่ยมันเหนื่อย
โอ้เป็นจุดชมวิวกลางเมืองกรุงเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเป็นสะดือเมืองของที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นว่าถ้าจะมาซื้อที่ดินหรืออะไรเขาปกติเขามาบนที่นี่ด้วยเหรอฮะ
ไม่ ก็หมายถึงว่าขายที่
จะขายที่
จะขายที่อ๋อถ้าจะ
ขายที่
อ่า
ขายที่ก็อาจจะมาบนที่นี่ด้วย
ขายที่ขายบ้านอะไรครับ
บนที่นี่ ขายที่ขายบ้าน
อ๋อ
ส่วนมากก็จะบนว่าจะสอบเข้าตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็มาบนกันเยอะครับ
เรียนมหาลัยมัธยมอย่างเงี้ยฮะอ๋อผมอยากบนบ้างเนี่ยแต่ว่า
ใช่ใช่ครับส่วนก็ ครับ
เรียนจบหมดแล้ว
ครับก็บนด้วยอย่างอื่นก็ได้ดีครับ
บนเรื่องที่ใช่ไหมฮะ
เรื่องที่
ไม่มีที่ให้ขายด้วยหลวงพ่อ
<chuckles>
มีบนเรื่องความรักบ้างไหมฮะ
เขา <chuckles> อันนี้ยังไม่มีวัดเราไม่ค่อยเด่นทางด้านนี้ครับ
<chuckles> อ๋อไม่ใช่ทางนั้นนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นเรื่องขาย ซื้อที่ขายบ้านอะไรอย่างงี้
อืม อาครับ
ครับ
เขาถึงเขียนว่าหมุดโฉนดที่ดินสะดือเมืองเนาะ
ครับ เพราะว่าตรงนี้คือเขามาปักหมุดไว้ก็คือเป็นสะดือเมืองคือเป็นใจกลางของกรุงเทพ
อ๋อครับ
ก็เคยทำหมุดไว้ครับ
สะดือเมืองถือว่าเป็นคำศัพท์ใหม่ๆที่ผมเคยได้ยิน และวันนี้ก็มีเรื่องเล่าชาวกรุงที่ผมเพิ่งเคยได้ยินอีกหลายเรื่อง ผมไหว้ขอบคุณดร.วันชัยก่อนจะจากลากันเพื่อเดินทางไปยังบ้านบาท อีกหนึ่งความสำคัญของชุมชนชาวกรุง ที่สืบสานการทำบาตรแบบดั้งเดิมจนใกล้ที่จะเป็นรุ่นสุดท้ายเต็มที เสียงตีเหล็กดังมาตั้งแต่ไกลตรงหน้าปากซอย เป็นชุมชนที่หาไม่ยากเพราะมีเสียงประกอบ
ตรอกนี้แบบลึกลับมากเลยอาดูนี่ดูนี่ เฮ้ย นี่ไง ตอกบาทอยู่
เหมือนเขาจะใช้วิธีการสานกันเอาเหล็กมาสานกันก่อนนะแล้วก็เหมือนแบบเชื่อมเข้าไปนะจากที่เห็น เกือบทุกบ้านจะทำบาตรกันอยู่ เหมือนเป็นซอยแบบ ก็อย่างที่เขาเรียกกันนะว่าชุมชนบ้านบาตรก็คือบ้านบาตรจริงๆ
และเมื่อเข้ามาในซอยบ้านบาทแล้ว เราก็ไม่พลาดที่จะคุยกับปราชญ์ชุมชนอย่างป้ากฤษณา
ป้ากฤษณาครับอันนี้เหมือนหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยจะแบบจะตีบาตรกันเกือบทุกบ้านเลยฮะ
เมื่อสมัยก่อนน่ะทุกบ้านเลยค่ะตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึงเย็น
อ๋อ 7 โมง
เริ่ม7 โมงแต่คนในนี้เขาจะรับในเรื่องของเสียงเขารับได้หมดเพราะมันทำทุกบ้าน
คือถ้ากดตื่นสายเนี่ยก็ ยังไงก็ต้องตื่นเพราะว่าได้ยินเสียง
ก็ต้องทำ <chuckles>
อ๋อเหมือนเป็นไก่ขันของบ้าน
ใช่ใช่เหมือนเป็นเวลาเลยอันนี้น้อยมากเลย
<laughs> เป็นเวลา นี่คือน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่เหลือเพียง5ครอบครัวแล้ว
เพราะว่า อ๋อครับ
ตั้งแต่ยุคที่มีการเปลี่ยนบาตรพระไปใช้บาตรที่ทำด้วยเครื่องซึ่งเราเรียกว่าบาตรปั๊ม
ครับ
ก็
อ๋อ
เลยไปหาความสะดวกอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วไอ้บาตรที่ทำมือเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมในหมู่ของพระสายธรรมยุตวัดป่าที่
ก็เท่ากับว่าบาตรที่พระส่วนใหญ่ใช้ในบ้านเราเนี่ยเป็นแบบปั๊มแล้วใช่ไหมฮะ
ปั๊มแล้วค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดสายธรรมยุตเนี่ยก็ยังใช้ดั้งเดิมแบบของหมู่บ้านอยู่
เขา ใช้ดั้งเดิมเพราะหนึ่งเป็นวินัยที่กำหนดด้วยว่าบาตรจะต้องประกอบทั้งหมดให้ได้8ชิ้น อันนี้เป็นวินัยพุทธเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
เสร็จ
ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยก็คือ detail ขนาดเนี้ยก็ค่าใช้จ่ายก็ต้องสูงกว่าบาทปั๊ม
แน่นอนค่ะแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของคุณค่านี่ก็คือต่างกันลิบลับ
ต่างกันเยอะอันนี้ในเรื่องของหนึ่งวัสดุมันค่อนข้างที่จะเป็นเกรดดีใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ได้จนถึงอายุ
ครับ อ๋อ
ผู้ใช้แล้วก็อาจจะเป็นมรดกในรุ่นต่อไปนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องวัสดุแล้วก็ความถูกต้องความวินัย
ครับ
อันนี้ถูกต้อง
อืมครับ ก็เลยความจริงถึงจะมีทุกวันนี้มีบาตรปั๊มแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าบาตรที่ตีด้วยมือเนี่ยจะด้อยค่าลงไปเพราะว่ายังจำเป็นต้องถูกต้องตามกฎอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ๆแล้วก็เป็นที่หายากด้วยเพราะว่า พระบางรูปไม่รู้จักชุมชนบ้านบาก
บางอย่างคงจะค่อยๆเลือนหายไป ถ้าเราไม่ได้ให้ความสนใจกับสิ่งนั้นมากพอ ในขณะที่ทุกคนเฝ้ามองโลกที่กำลังไปข้างหน้า บางครั้งสิ่งใหม่ก็อาจดีกว่าหรือแย่กว่า เป็นคำถามที่น่าสนใจที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเราทำอะไรตกหล่นไว้ ในยุคสมัยที่เรายังมีชีวิตอยู่
เป็นไงบ้างพี่
สบาย กินหรูอยู่แพง ตามภาษาคนมีกระตัง <laughs> ไม่ค่อยชินเลยนี่เดี๋ยววันนี้มาพาน้องมาด้วยมันก็ต้องแบบ สบายหน่อยปกติเรา ไปไกลๆไปต่างจังหวัดก็ไม่อยากให้ใครไปด้วยอยากไปคนเดียวอันนี้อยู่แถวนี้ก็ มีคนมาช่วยบ้างก็ดีเหมือนกันวันพักผ่อนสบายๆก็เดี๋ยวนอนแล้วก็ตื่นเช้ามา ว่าจะไปตักบาตรหน้าตลาดนางเลิ้งหน่อยแล้วก็หาอะไรกินที่ตลาดนางเลิ้งเลยเพราะว่า มาแถวนี้เนี่ยก็ต้องไปตลาดนางเลิ้งนะเพราะว่าของกินเขาเพียบๆเลย วันนี้ก็นอนก่อนนั่นแหละ แล้วค่อยว่ากัน น่าเสียดายที่วันนี้ตลาดตรอกหม้อปิดล้างตลาด กับตลาดเก่าแก่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ยังคงวัฒนธรรมตลาดเก่าแก่ดั้งเดิมไว้ และมีของขายหลากหลายตั้งแต่สายบัวไปถึงอาหารทะเลสด และทุกอย่างที่ตลาดที่ดีควรจะมี ทำให้ยามเช้าในวันนี้ผมถึงได้มาตลาดนางเลิ้งเพียงที่เดียว เป็นครั้งแรกที่ผมตั้งใจจะใส่บาตรในกรุงเทพ เอาเข้าจริงๆวันนี้ผมก็ไม่ได้เห็นเพื่อนข้างๆมาใส่บาตรเท่าไหร่ ในใจกลางเมืองพุทธที่เต็มไปด้วยวัดวาอารามวันนี้ดูจะเงียบเหงา อาจจะเป็นเพราะในวันนี้โลกคงจะวิ่งไปข้างหน้าเร็วเกินไป หลายคนอาจจะจมอยู่กับเป้าหมาย จนลืมหันกลับมามองอดีตและระหว่างทางว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้าง
ตักบาตรเสร็จแล้วเราว่าความจริงก่อนกลับอ่ะ มาถึงตลาดนางเลิ้งน่าจะหาอะไรกินตอนเช้าแป๊บหนึ่งก่อนนะ ซึ่งเขาบอกว่ามีของกินเพียบเลยเมื่อกี้เดินไปซื้อของมาก็น่าจะ เขากำลังตั้งกันอยู่ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนแล้วกัน
เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นกรุงเทพในอีกหนึ่งมุมมอง ซึ่งเป็นกรุงเทพที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน และก็เป็นกรุงเทพที่เราหลายคนอาจจะลืมไป ในภาพเก่าที่ยังอยู่ในทุกวันนี้ของกรุงรัตนโกสินทร์
วันนี้ก็มา หาอะไรกินก็อร่อยอย่างที่เขาว่าจริงๆนะข้าวหมูแดงเจ๊สวย วันนี้เราจะกลับด้วยอะไรดี จะกลับด้วยเรือไหมยังมีตั๋วอยู่นะ <laughs> ด้วยเรือหรือรถเมล์อะไรก็ว่าไปก็ยังไงเทปนี้ก็ไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับผม ชมรมหมากรุกไทยนางเลิ้ง